Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาถ่ายคลิปเรื่อง What in my phone นะคะ ก็คือแอปอะไรอยู่ในมือถือหนูแล้วอะไรยังไงอะไรมือถือหนูนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เปิดมาหน้าจอสกินก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะ ตรงที่หน้าแรกเฉียงซ้ายนะคะ ก็จะเป็นแอป Seesaw Class นะคะ ก็จะเป็นแอปที่ในห้องหนูใช้นะคะ เอาไว้แบบส่งการบ้านเวลาไปต่างประเทศก็แบบถ่ายรูปอวดเพื่อนได้นะคะ เพราะว่าก็จะมีเพื่อนๆอยู่ในนั้นทุกคนในห้อง ต่อไป
เหมือนเป็นแอปพลิเคชันที่แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนในห้องคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแชร์ทุกอย่างได้
ใช่ ต่อมาเป็น Messenger เหมือนเอาไว้ใช้กับ
Messenger ซิงกับ Facebook
ใช่ซิงกับ Facebook นี่ 99 บวก ต่อไปก็คือ Google Map นะคะ Google Map ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ป๊ามานำทางใช้มือถือตัวเองค่ะ ต่อมา DJI Go เหมือนเอาไว้แบบ
เป็นแอปที่ป๊าป๊าโหลดไว้
ที่แบบ ใช่ แล้วหนูไม่ได้ใช้
ใช้มือถือเกตถ่ายแทนกล้องอะไรอย่างนี้
อ้าว ต่อไป Play Store เอาไว้โหลดแอปนะคะ ทุกคนมีทุกคนใช้นะคะ ต่อมาเป็นเกม Free Fire
Free Fire
เป็นเกมยิงปืน ใครทำให้หนูติดรู้ไหม
ใครคะ
คนที่ถ่ายนี่แหละ
อะไรแค่แนะนำเฉยๆว่าเออเกมนี้มันมันนะ
และพี่กายก็พาหนูติดเล่นด้วย
<laughs> เกมนี้มันสามารถเล่นได้หลายคนใช่ไหมคะ
ใช่ จะเล่นแบบแชร์ว่าแบบ
เล่นคู่เล่นกลุ่มก็ได้
นี่ เล่นเป็นแบบเดี่ยวก็ได้เป็นโซโล่นะคะ
ไหนเกดลองเล่าให้ฟังหน่อยที่เกดเคยเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าแบบครั้งหนึ่งเคยเล่นแบบเป็นกลุ่มสี่คนน่ะ
ใช่แล้ว
บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ คือแบบอยู่ใกล้หนูแล้วไม่สนใจหนูเลยอะไม่ช่วยหนูเล
คือเกมนี้มันเป็นเกมแบบว่าโดดร่มใช่ไหมแล้วก็ล่งมาแล้วก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็ยิงยิงกันซึ่งเป็นแบบว่าแบบเล่นเดี่ยว
ย ใช พอคนอื่นตายก็สามารถไปเก็บของคนอื่นได้
ช่วย
แต่ไม่สามารถเก็บเสื้อผ้าได้นะ
อืมแต่ว่าสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยแต่เกสโดนช่วยเหลือบ้างไหม
บางครั้ง
<laughs>
ทำไมไม่ช่วยหนู
ก็เธอเล่นอ่อนน่ะบอกแล้วว่าต้องให้ขยันเล่นเหมือนเรียนหนังสือดีไหมเนี่ย
ต่อไปนะคะ Facebook ทุกคนมีทุกคนใช้ถ้างั้นข้ามไปแล้วกันนะคะ
Facebook บอกเพื่อนๆหน่อยว่าสามารถติดตามเกสได้ที่ไหนคะ
Facebook นะคะ สามารถติดตามหนูได้
ที่ช่อง
ในชื่อของ Grace Apinpitcha นะคะ
ใช่หรือเปล่า Facebook ตัวเองก็ไม่ค่อยจะรู้หรอก <laughs>
เกรซ Apinpitcha สีมาพิเชษค่ะ
นี่ไหนขอดูหน่อยโชว์หน่อย โอเค
แต่ ก็จะมีแบบว่ารูปถ่ายของหนูเยอะแยะ
แชร์เรื่องราวของเกรซใช่ไหมคะมากดไลค์กันได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะกดไลค์เยอะๆนะคะต่อไปนะคะWi-Fi
Wi-Fi อันไหน
Wi-Fi อะไร
อ๋อ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันของ ป๊าป๊าหรือหม่าม้าโหลดไว้
ตาม และซึ่งหนูใช้เป็น เพราะว่าหนูเอาไว้ใช้ต่อ Wi-Fi
ต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์นี้ของใคร
ของป๊าป๊ามาก่อนค่ะแล้วหนูก็ยึดมาแปลงโทรศัพท์ให้หวานแหววแบบนี้
<laughs>
ต่อไป แอป To You หนูใช้ไม่เป็นค่ะแล้วก็ รอ เดี๋ยวก็ป๊าก็โหลดมาเอง
คือต้องบอกก่อนว่ามือถืออันเนี้ยบางทีป๊ากับมาก็เป็นคนใช้คือป๊ากับมาเป็นคนใช้มาก่อนนั่นแหละบางแอปก็ยังเป็นของป๊ากับมาก็เลยไม่กล้าที่จะลบใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วคือ กลัวป๊ายังใช้อยู่
ใช่ก็เลยค้างไว้นะคะ
ก็เลย เดี๋ยวโดนป๊าด่าตีตุ ต่อมา Galaxy Gift ก็เอาไว้อันเนี้ยป๊าเวลาที่แบบหนูจะออกไปนอกบ้านใช่ไหมไปห้างแบบเนี้ยป๊าก็บอกพกมือถือไปด้วยนะเกสเผื่อรับส่วนลดต่างๆ อ้าว
ใน Samsung มันจะมีแอปพลิเคชัน Galaxy Gift นะคะซึ่งเป็นส่วนลดใช่ไหมลดร้านอาหารนู่นนี่นั่นเยอะมากเลย
ใช่หรือว่าของแถม ต่อไปโฟนก็ทุกคนมีทุกคนใช้ข้ามไปแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
เอาไว้ดู แบตเตอร์ต่อไปแบตเตอรี่
ไลฟ์
life
อันนี้เหมือนจะเป็น
ก็คือเอาไว้แบบ save แบตเตอรี่
เป็นแอปพลิเคชัน save แบตเตอรี่
ต่อมาอีเมลก็
ไม่ค่อยได้ใช้
เอาไว้แบบว่า ส่งข้อความนะคะต่อไปแกลเลอรี่ ก็ภาพถ่ายที่แบบว่า ไม่รู้จะถ่ายไปเพื่อเดี๋ยวเปิด
อ่ะไหนลองเปิดให้ดูหน่อยภาพถ่ายเจ๋งๆที่เกดคิดว่าเจ๋งที่สุดแล้วมีไหมที่เจ๋งหายากขนาดนี้
อันเนี้ย เห็นแล้วอ่ะอันนี้คือฝีมือป๊าป๊าทำนะป๊าป๊าเอาเข้าไมโครเวฟแล้วมันก็ระเบิด
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะไหนโชว์ใหม่ดิ
ไส้กรอกป๊าป๊าทำระเบิดอ่ะ ป๊าป๊าทำระเบิดอ่ะป๊าป๊าเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วมันก็
<laughs> ไหนเล่า ไหนเล่าให้ฟังก่อนทำไมป๊าป๊าถึง
เพราะว่าตอนเช้านั้นนะมาม่าไม่ยอมตื่นไงแล้วป๊าป๊าก็
ทำให้
จะเอาไส้กรอกมาเวฟใช่ไหม พอเวฟ
<laughs> นี่คือ
ฝีมือป๊าป๊า
<laughs> มีไหม
สวยเอาบอกระบุมาได้ไหมว่าแบบสวย
อ่ะสวยสวยพูดมาขนาดนี้แล้วโชว์มา
ที่หนู รูปตัวเองเหรอ
รูปอะไรก็ได้ที่เกดว่าสวยที่สุดรูปตัวเองก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเองสวย
ถ้าเกิดว่าเอารูปตัวเอง แค่รูปตัวเองก่อนนะในหมวดรูปตัวเองหนูคิดว่ารูปนี้
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ รูปนี้ อันนี้ใครถ่ายให้
ไม่ต้องซูมฟันนะ
<laughs>
อันนี้เป็นรูปที่สวยเพราะว่า ป๊าป๊าถ่าย อันนี้ป๊าป๊าถ่ายให้
แต่เกตโชว์คลิป TikTok ให้เพื่อนดู ที่เกตเล่นอะ
ตอกติ๊กตอก ตอกหลังๆไม่เล่นแล้วอะ
จริง เกต จริงๆเกตเล่น TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่หลังๆไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่า
ไหนโชว์คลิปหนึ่ง
นี่ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอกติ๊กตอกติ๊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 กตอกตอก
ทำไมมันช้าจังอันนี้เปิด Wi-Fi ยังอะ
เปิดแล้วสิอ้าวยังไม่เปิดเลย
ได้ยัง มา
อันนี้ละกัน อันนี้ไม่ทันอ่ะ
<laughs>
เอาอีกคลิปไหม
ไหนถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะกดมากดหัวใจเกตนี่คือต้องเข้ามาที่อะไร
ใช่ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีคนไลค์อีกหน่อยก็จะทำคลิปเพิ่ม
อ่ะไหนแล้วเขาจะติดต่อเกตได้ยังไงล่ะเขาจะเข้าไปดูของเกตได้ยังไงเกตต้องบอกช่องทางก่อน
ชื่อว่า
ไหนมานี่เปิดให้ดู
ชื่ออะไรอ่ะหนูชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไง เกต Apinpitcha นี่นะคะ ID 217 อะไรตรงนี้แคปเอาเองนะคะ
นะคะก็เป็นไลน์นะคะไลน์ก็เอาไว้คุยปกติ
แล้วก็จะ
คนหลายคนต้องมีค่ะ แต่มาคล็อกนะคะเอาไว้แบบตั้งนาฬิกาปลุกเลยว่าเปลี่ยนเวลาไปประเทศไหนอะไรยังไง แล้วก็จับเวลาค่ะ ต่อมา โคมค่ะก็ Google แหละค่ะ
Google Chrome
ทุกคนต้องรู้จักนะ ใครไม่รู้จักก็แย่แล้วนะ ต่อไปคาเมล่าก็กล้องถ่ายรูปแหละทุกเครื่องต้องมี YouTube ก็ทุกเครื่องต้องมี LINE ทุกเครื่องก็ต้องมีต่อไปแอปก็กด ก็เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันนะคะ ต่อไป เป็น
มีอะไรบ้างคะ
เกมนะ เป็น My Tom หนู
My Tom เล่นยังไง
ก็ ของตัวนี้หนูก็แบบเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะเบื่อเมื่อไหร่ก็ไม่เล่น
ไอที่มันร้องเพลงตามเสียงเราใช่ไหมอัดเสียงเฮ้ยทำไมมันใส่กระดาษถุงกระดาษที่หน้าเหรอ
อือฮึ
เฮ้ยมันปวดฉี่
ก็ ปิดไปปิดไป
เอ้ย เฮ้ยนี่มันทำอะไรของมันเนี่ย
ทำไมต้องมันไม่ปิดประตู อีแมลงวันตามรักตัวอย่างนี้ไง จะไม่ได้อาบน้ำมากี่วัน
เกดไม่ดูแลมัน
ใช่ หนูปล่อยมันไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วอะประมาณเกือบเดือนอะ ต่อไป
ดูสิมันขึ้นแดงหมดเลยคือมันทั้งหิวทั้งอารมณ์ไม่ดีทั้ง ปวดอยากเข้าห้องน้ำ โอ้โห
เดี๋ยวดูนะ เก่งไป ไม่ต้องคายออกมานะ
อ่ะโฆษณาอีกเวรกรรม
แอปต่อไปนะคะก็ My Hang ก็เหมือนทอมนั่นแหละค่ะแต่ว่ามีให้ถ่ายรูปสัตว์ด้วย ต่อไป My Angela ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันแต่เป็นแมวผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ ต่อไปนะคะเป็นหมวดเกมไม่เล่นเกมไม่ค่อยเล่น
ใช้ได้ อืม มีอะไรบ้างคะ
มี Subway
วิ่งซับเวย์
Surf แล้วก็ Love Ball TripAdvisor ชาเย็นแล้วก็ Subway again
ชาเย็นชาเย็นนี่คือแอป
ชาเย็นก็จะเล่นแบบนี้นะคะก็จะมีให้ เลือกหมวดหมู่หมวดอาหารหมวดแสดงท่าทางแล้วก็พอเข้าไปก็ เลือกว่าทำท่าทางของใช้ในบ้านนะคะ มันจะมีอันทั้งเสียตังค์ด้วยแต่ว่าเสียตังค์แบบปลอมๆนะคะหันหน้าจอไปทาง
เกดเอาไว้ข้างบนหัวดิ
อะไรคะคำใบ้
อะไรที่ใช้ล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
รู้แล้วน้ำยาล้างจานยี่ห้อ
สไลด์
ถูกต้อง
พอคว่ำลงก็จะถูกนะคะแต่ข้ามก็ หงายขึ้น
สมมติว่าพี่การนั่งโต๊ะตรงนี้ แล้วก็มีเหมือนกันข้างๆเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วก็ข้างๆ
กระจก
ไม่ใช่
เก้าอี้
ผ่าน ผ่าน ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย
หลังคาเพดาน
ไม่ใช่ถูกต้อง เอ้ยแต่ว่ามันเป็นโฆษณา <laughs> มันเป็นโฆษณา มันเป็นโฆษณา เอาลง เอาลงเร็วๆ มันเป็นไม่ใช่ <laughs> เนี่ยเกตดูจอเกตดิเกตดูจอเกตมันเป็นโฆษณา
อ้าว แล้วก็จะมียูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเนี่ยเกตชอบเล่นใช่ไหม
ยู
สังเกตเห็นชอบ
ลูเท
ว่างๆแล้วก็
ชั่น เวลาว่างๆก็แบบ
ไหนลอง
เข้าไปเล่นใช่ไหมก็แบบผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ก็แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ เขาก็จะมีกล่องให้ทุกไม่รู้กี่วินาทีนะคะ ก็มันก็จะมาเรื่อยๆมันจะมีช่วงโบนัสด้วยก็เอามาแบบ ผสมไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้หนูมีหลายอันแล้วนี่สามารถ
โฆษณา
ต่อไป Planner ก็คือปฏิทินมาร์กไว้ล่วงหน้าว่าวันไหนจะทำอะไรแล้ว ตอนแบบเช้ามันก็จะเด้งขึ้นมา <gasps> วันนี้ฉันมีอะไรต้องทำนะฉันลืมไปเลย เกมไม่ค่อยได้เล่นนะคะ
<laughs> เมื่อกี้คุยกับใครอะ
ก็เป็น Hungry Shark ก็จะบังคับปลาฉลามกินคนค่ะ
อืมโหดร้ายเธอเล่นเกมอะไรโหดร้ายมาก
ต่อไป เปียโนไทยต่อไปก็ home แล้วก็มี
ไม่ใช่
flashlight
อืม
ไฟฉายแล้วก็มี
มีแค่นี้เองเหรอ
ไอเกม แมวหมาหมาแมว มี Minecraft มี Minecraft
อือหือ
ต่อไป slither.io นะคะ เกมหนอน มันในช่วงหนึ่งที่ฮิตมากเลย
ใช่แต่ตอนเนี้ยไม่เห็นแล้วแต่เกรซกำลังเล่นอยู่เหรอ
เปล่าเพิ่งโหลดใหม่ เบื่อเกมอื่น
<laughs>
ต่อไป Rise Up เหรอ ต่อไป
คืออะไรคะ
เป็นเกมที่แบบว่าผสมเครื่องบินแล้วก็แบบให้แบบได้ตังค์เยอะๆแล้วก็ซื้อไปซื้อมาค่าเวลาค่ะ มันก็จะมีที่แบบแอปที่แบบไม่รู้เรื่องอีกเยอะมาก
ค่ะ
ถ้างั้นข้ามไปแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าใครอยากติดต่อ
ถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่อทาง TikTok หรือว่า Facebook นะคะก็
หรือว่า Instagram
ค่ะก็
เดี๋ยวจะขึ้นไว้
ข้างล่างเลยนะคะ
แถวหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
โอเค นี่
โอเค
ตรงไหนก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ใครเคยเล่นแอปไหนในมือถือหนูอย่าลืมบอกด้วยนะ บ๊ายบาย